รายการ Sho-on Top สิบ ขอเสนอ สิบ อันดับสาวทวินเทลจากอนิเมะที่แบบโคตรโดน ดูคลิปนี้ให้จบแล้วอย่าลืมลุ้นรับรางวัลท้ายคลิปนะครับอันดับที่สิบ มาโดกะคาเนเมะ สาวน้อยจอมเวทผมทวินเทลสีชมพูจากเรื่องมาโฮโชโจมาโดกะมาจิกะหรือชื่อภาษาไทยที่มีชื่อว่าสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะนั่นเองครับ สาวมัธยมต้นปีสองผู้คิดถึงเพื่อนมากกว่าตัวเองนะครับตัวเธอเองไม่คิดว่าตัวเองจะมีอะไรพิเศษมากกว่าชาวบ้านนักนะครับแต่หารู้ไหมครับตัวเธอเองเนี่ยคือการปฏิวัติของสาวน้อยเวทมนต์ฮะเพราะมึงโคตรโหดในการฆ่าตัดคอในตอนท้ายๆเลยนะฮะโอ้จัดได้ว่าโคตรโหดจริงๆสำหรับสาวน้อยคนนี้ฮะมาโดกะคาเนเมะจากเรื่องสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะครับ อันดับที่เก้าอีกหนึ่งสาวทวินเทลสุดเซ็กซี่ฟานหลินอิงนั่นเองครับ จากเรื่อง Infinity Star Thought สาวน้อยหลินอิงคนนี้อายุสิบห้าปีเช่นเดียวกับคนอื่นๆในเรื่องนะครับ แต่เริ่มแรกจริงๆเธอมีแผนจะศึกษาต่อที่สถาบัน ไอ เอส ของจีนนะครับแต่เพื่อเป็นตัวแทนชิงตำแหน่ง ไอ เอส ระดับประเทศเธอจึงต้องเปลี่ยนใจกระทันหันนะฮะก็เลยเลือกที่จะมาเข้า ไอ เอส ของญี่ปุ่นนะครับเพื่อที่เธอจะได้รับโอกาสดีในการใช้ชีวิตในโรงเรียน แล้วก็ยังสามารถฝึก ไอ เอส ต่อไปด้วยก็ได้นะครับโอ้โหนี่คืออันดับที่เก้าของเรานะครับฟานลินอิง Infinity Star Thought มาต่อกันที่อันดับที่แปดกับสาวน้อยทวินเทลคนนี้นะฮะลิเซเทเดสะนั่นเองครับจากเรื่องโกชูมงวาอุซังกิเดสกะหรือชื่อภาษาไทยที่มีชื่อว่า รับน้องกระต่ายสักแก้วไหมคะนั่นเองครับ เรื่องของเรื่องมันอยู่ตรงนี้ครับเธอเป็นพนักงานพาร์ทไทม์จากร้าน Rabbit House นะฮะและดันเป็นลูกสาวของนายทหารจึงทำให้เธอนั้นมีนิสัยเข้มงวดนั่นเองครับและอีกอย่างที่แปลกประหลาดนั่นก็คือเธอพกมีดกับปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลาฮะแต่เธอคนนี้ก็ยังทำนิสัยเหมือนเด็กสาวน่ารักน่ารักทั่วไปนะครับครอบครัวของเธอแม่งโคตรจะร่ำรวยเลยฮะและเธอมักจะเขินอยู่บ่อยๆเวลาที่ถูกชมว่าน่ารักนะครับจัดว่าเด็ดจริงๆสำหรับลิเซเทดาสะนั่นเองครับ มาต่อกันที่อันดับที่เจ็ดกับสาวน้อยทวินเทลคนนี้เลยนะครับเอลินาชินโดจากเรื่องโอเลทวินเทลนินาริมัสหรือชื่อภาษาไทยที่มีชื่อว่าผมกลายเป็นสาวทวินเทลนั่นเองครับ มาฟังประวัติสั้นๆของสาวน้อยทวินเทลตัวน้อยคนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับเธอเป็นถึงประธานนักเรียนที่ไว้ผมทรงทวินเทลน่ารักเลยนะฮะสามารถแปลงร่างและยังมีผมหางม้าสีทองเวลาแปลงร่างเสร็จแล้วด้วยนะครับใช้ปืนฟ้าผ่าเป็นอาวุธหลังจากแปลงร่างแล้วเธอจะมีบุคลิกที่เปลี่ยนไปมีร่างกายที่สูงขึ้นและนมที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะฮะและนี่คืออันดับที่เจ็ดของเรานะครับเอลินะชินโดนั่นเองครับ อันดับที่หกผมยกให้สาวคนนี้เลยนะครับซายะทาคากิจากเรื่อง High School of the Dead หรือชื่อภาษาไทยที่มีชื่อว่าฝ่าดงนรกเดินดินนั่นเองครับ เธอเป็นอีกหนึ่งสาวอนิเมะหัวทวินเทลสีชมพูนมโตสุดเซ็กซี่เลยนะครับเธอมีความสามารถในการวิเคราะห์วางแผนนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งมันสมองอัจฉริยะของทีมเลยก็ว่าได้และเธอก็ยังเป็นลูกสาวของนักการเมืองใหญ่โตผู้ทรงอิทธิพลที่สุดมากในเมืองเลยนะครับถ้าเกิดจะจีบเธอวันนี้คิดดีๆก่อนนะครับในอันดับที่หกของเราครับซายะทาคากิ High School of the Dead อันดับที่ห้านี่ขวัญใจใครๆหลายๆคนแน่นอนครับนิโกะยาซาวะจากเรื่อง Love Live ปฏิบัติการไอดอลจำเป็นหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า Love Live High School Idol Project นั่นเองครับมาทำความรู้จักกับสาวทวินเทลคนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับนิโกะเป็นนักเรียนชั้นม หก นะฮะเพื่อเป้าหมายในการเป็นไอดอลของเธอเธอจึงตั้งหน้าตั้งตาฝึกในทุกๆวันนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแฟนพันธุ์แท้ไอดอลตัวจริงเสียงจริงกันเลยนะครับเพราะถือว่าเธอนั้นตัวเองก็เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับจึงออกคำสั่งกับโฮโนกะอยู่บ่อยๆนะฮะถึงแม้ว่าจะวางท่าเสียใหญ่โตนะครับแต่ก็ยังทำพลาดอยู่บางครั้งถือว่าเป็นคนซุ่มซ่ามอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะฮะและยังมีคำพูดติดปากว่าอะไรครับ นั่นแหละฮะนี่คืออันดับที่ห้าของเรานะครับกับนิโกะยาซาวะ อันดับที่สี่จะเป็นใครไปไม่ได้กับสาวน้อยทวินเทลมือกีตาร์คนนี้ครับอาซุนะนาคาโนะนั่นเองครับ จากเรื่องเคองกวนดนตรีแป๋วแหววนั่นเองครับ มาทำความรู้จักกับสาวน้อยทวินเทลอาซึนะกันหน่อยดีกว่านะครับเธอเป็นน้องสาวเล็กสุดของชมรมเคองที่ใช้กีตาร์ไฟฟ้า Fender Mustang นะครับเธอมาขอเข้าร่วมชมรมเคองก็เพราะว่าในวันประถมนิเทศเธอได้เห็นการแสดงของชมรมเคองนั่นเองครับเลยรู้สึกประทับใจก็เลยมาขอเข้าร่วมชมรมนะฮะบอกเลยว่าเธอคืออีกหนึ่งคนที่จริงจังกับการเล่นดนตรีมากๆเลยนะครับจึงถูกรุ่นพี่ในชมรมตั้งฉายาว่าอาซึเมียวนะโอ้โหน่ารักไปอีกแบบนะครับนี่ก็คืออันดับที่สี่ของเรานะครับกับอาซึนะนาคาโนะเคองนั่นเองครับ อันดับที่สามนะครับสาวทวินเทลในตำนานอีกหนึ่งคนนะฮะโซริวอาสกะเลงเล่จากอีวานเกเลียนหรือชื่อภาษาไทยที่มีชื่อว่า มหาสงครามวันพิพากษานั่นเองครับ มาทำความรู้จักกับอาซึกะกันหน่อยดีกว่านะครับเธอเป็นนักบินอีวานเกเลียนศูนย์สองนะฮะมาประจำการที่เนิร์ฟสาขาญี่ปุ่นเธอมีความเฉลียวฉลาดมากเลยนะครับแต่นิสัยออกจากแรงๆหน่อยนะฮะเป็นเด็กที่มักจะเอาแต่ใจตัวเองลึกๆนะฮะเป็นที่เรียกร้องความสนใจของชาวบ้านนั่นเองครับเช่นเดียวกับชินจินะฮะ
息しないで。
ไอชินจิมึงทำอะไร เธอก็เลยจริงจังกับการขับอีวานเกเลียนเพื่อให้ดีกว่าเด็กที่ถูกเรียกคนอื่นๆนั่นเองครับและนี่ก็คือโซริวอาสึกะเลงเล่จากอีวานเกเลียนในอันดับที่สามนี่เองครับ และอันดับที่สองนี่คือตำนานของสาวทวินเทลเลยนะครับกับซึกิโนะอุซางิหรือพิตรีการเดียนเซเลอร์มูนหรือภาษาไทยที่มีชื่อว่า นักรบแห่งจันทราเซเลอร์มูนนั่นเองครับ ว่ากันด้วยเรื่องของอุซังิซึ่งเป็นตัวละครเอกของเรื่องที่เป็นเด็กสาวขี้แยจิตใจอ่อนโยนแต่การเรียนไม่เอาไหนนะฮะตื่นสายก็เป็นประจำแต่เธอก็แปลงร่างเป็นเซเลอร์มูนเพื่อต่อสู้กับเหล่าปีศาจนะครับในอดีตชาติเธอเป็นเจ้าหญิงแห่งดาวจันทร์สีเงินนะครับซึ่งมีชื่อว่าเจ้าหญิงเซเลนิตี้ที่มีชื่ออยู่ในทศวรรษที่สามสิบนะครับกับสาวน้อยคนนี้นะฮะเซเลอร์มูนซึกิโนะอุซังิในอันดับที่สองนั่นเองครับ อันดับที่หนึ่งผมเชื่อว่าในสาวทวินเทลอีกหลายๆคนจะต้องมีหนึ่งในใจของคุณอย่างแน่นอนนะครับ เม้นบอกไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าคุณชอบใครกันบ้างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Sho-onTv ด้วยนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้หนีไปไหนนะครับ เพราะว่าผมมีของมาแจกนั่นเองนะครับ ให้คุณผู้ชมแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook ของตัวเองนะครับ เปิดเป็นสาธารณะ แฮชแท็กคำว่า Sho on Top สิบ นะครับ แล้ว Copy ลิงก์โพสต์ของคุณมาเม้นไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ คุณจะได้รับโปสการ์ดจากอนิเมะของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นจำนวน สาม รางวัลนั่นเองครับ และผมจะแชทกลับไปให้คุณมารับรางวัลแบบส่วนตัวเลยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ